สวัสดีครับ นี่เป็นลับแลโปรเจกต์นะครับ อี พี หนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่ที่จะสร้าง คาเฟ่เล็กๆนะครับ ที่อยู่ในหลือบ เน้นคำว่าเหลือบนะครับ คือหาไม่เจอหรอก อยู่ลึกมาก เพราะว่าถ้าสั่งสินค้าอะไรสักอย่างเนี่ย พนักงานขนส่งเนี่ยต้องมีหลง ครั้งแรกเนี่ย ต้องบอกอย่างน้อย ต้องถือสายรอ ถึงจะเข้ามาถูกอ่ะ นี่ฮะ ก็ ก็จะถ่ายให้ดู บริเวณด้าน ซ้ายของตัวบ้านนะฮะ ตอนนี้เป็นด้านซ้ายของตัวบ้าน แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ จะมี ต้องการถมนิดนึง ให้มันสูงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอาจจะ ต่ำ ต่ำไปนิดตรงนึง ตรงนี้ฮะ ด้านหน้า นี้ก็จะพาเดินออกไปข้างนอก จะเป็นถนนในซอย ห่าง สองกิโลจาก ปากซอยนะครับ อ่า นี้หันไปทางขวามือ นี่ฮะ หลุมเยอะ แต่โครงการอบต.จะปรับปรุงนะฮะ นั่นซ้ายมือ ซ้ายก็จะตัน โอเค ทีนี้ก็จะมองจาก ด้านนอกฮะ เข้ามาด้านใน อ่า ฝั่งซ้ายมือนี่นะฮะ จะสร้าง สิ่งปลูกสร้างเล็กๆนะฮะ อาจจะมีทำโน่นทำนี่นิดหน่อย ครับ เขา พื้นที่ไม่ได้ใหญ่นะฮะ สักหนึ่งงานได้ครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นขวามือ ด้านหน้าจะมีต้นไม้เยอะนิดนึง แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เพิ่งจะให้การไฟฟ้ามาตัดต้นไม้เพราะมันล้มไป ขอบคุณครับ